SUMIL.
มา มา ขอร้องละ กูกูไหว้กูขอเล่นเถอะโดเมนนะ ขอเล่น Mordekaiser นะ ถ้าไม่ได้เล่นกูไป อาร์ วี แล้วไอ้เหี้ย ขอเหอะ กูขอ กูขอเหอะ อยากเล่น top อะ อ่าเจอกู ดาเลียสเจอกู เจอกูแน่ กูจะเอาค้อนอะแบบทุบ อืม ไอหัวมึงแบนเป็นคุกกี้เลยไอ้สัตว์ มีตัวใหม่สองตัวสองคนสองฝั่งเลย เห็น skill หนึ่งแม่งบล็อก skill แบบสะท้อนได้โคตรโคตรโกง อย่างกับโลตัสใน Dota ไอ้เหี้ย แต่เป็น skill นะ โคตรขี้โกงเลย แล้วถ้าเรากดกด ulti ใส่มัน แล้วถ้ามันบล็อกได้ ก็คือมันจะ ulti ใส่เราแทนที่เป็น ulti เรา แต่ว่ามันสะท้อนเรากลับมาหาตัวเอง คือเราก็ยังอยู่ใน ulti ตัวเองอยู่ แต่ว่ามันเป็น ulti ที่เราโดนดูด stat งั้นเหรอ What ต้องลองดูอะ มันไปไหนวะ มันดักพุ่มเหรอ นั่นไง ฮ่าฮ่าพลาดไปสองตัว <laughs> จริงต้องตอดต้องตอดมันมากกว่านี้นะ แต่แบบไม่อยากใช้ skill พร่ำเพรื่อ เดี๋ยวลัด minion ไม่โดน นั่นไง พูดปุ๊บ พูดนั่นขัดคำไอ้สัตว์ อืมโดนแล้วกู เก็บ skill ลัด minion เดี๋ยวายังไงเราเก่งเวลหกอยู่แล้วโคตรแรงเลยเหี้ยโอ้โหมันยอมแลกเลยว่ะอุ้ยมันตายด้วย เชี่ยเอ้ย มันแฟดโกละมาเรียสไปเอากลับปะไหวปะวะตอนนี้อ้าวมันดักพุ่มดักพุ่ม again ตีเปิดกลับเลยรีบตีรีบไปก่อนที่มันจะมา มันมาแล้วจริงก็ไหวนะ อืม skill วิดีโอเองอ่ะจะได้วะนั่นแหละเพื่อนแก้แค้นให้ มันชอบอยู่ในพุ่มอะไอ้เหี้ยเนี่ย อืมสวยเคนสวยมากดีมากขอบคุณครับ ป่าเป็นงาน เอาสักสักเพลทหนึ่งค่อยกลับบ้านซื้อสโลว์แล้วโอเคกลับแล้วกลับแล้ว จะโดนแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยเล่นเล่นเล่นจังหวะหวาดเสียวจังหวะหวาดเสียว มีลุ้นกันบ้างแหละเมื่อกี้ อืม อืมมาเด มาเด มาเด มาสิ กู mastery สิบเว้ย นี่โหดกว่าไอ้น้อง ไม่น่ารอดหรอก เฮือ ไปกันป้อม มันไม่นี่ มาแก้แค้นแล้วไอ้สัตว์ไม่ยอมกลับเหรอ ขออีกสักเพจแล้วกันนะ กลัวกลัว เริ่มแหยงแล้ว สวย โอ้ อืมไม่ทันว่ะ พอมันรู้ว่าเราไม่มีอันตีนี่มันฆ่าเล่นเลยนะ ยี่สิบวิมีอันตีฆ่าได้นะ เฮ้ยมันเอากูแล้ว ต้องสู้แล้ว ถอยไม่ได้แล้วอ้าว ฟาดฟาดกูไม่โดนมึงฟาดกูไม่โดน มึงฟาดข้าไม่โดนหรอ บอกแล้วมึงจะโดนกูทุบเงี้ย บ้องไอ้เหี้ย เข้าที่หัวเลยไอ้สัส ไม่ได้สแตทไม่เป็นไร ฆ่าได้ ได้เงินคุ้มละ <chuckles> กล้าปะล่ะวัดปะล่ะ อ้าว วัดไหมล่ะ วัดไหมล่ะ เออแหละเขาว่าเดินหลอนอะไรวะ เดินมาแจกเหรอ ขอบใจนะสำหรับเงินร้อยห้าสิบ เจอปูแล้วกลับเลย โลภไปปะวะ ไม่หรอกมั้ง เห็นแวบๆมันจะเป็นสปินแฟตอาร์ใช่ ไม่ต้องห่วงเพื่อน เดี๋ยวกูแก้แค้นให้มึงเอง ดาเลียสใช่ไหมได้เลย เอาอีกสักเวฟเปล่าดาเลียส เห็นปะวะโอ้มันเห็นไอ้เหี้ยอ่าอ่าอ่า you see me ฮะ you see me ฮะ ไปไหนเรา ชิบหายละ เออ โอเคได้อยู่ โอ้เยอะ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 อ่ะ เยอะเกินงี้เยอะเกินไม่ไหวไม่ไหวยอมก็ได้ครับมากันขนาดนี้ เคนบอกหวานเจี๊ยบยกงัดฟัน สิงล่างแล้วก็เชือบเชือบเพื่อ ไม่มีใครอยู่ล่างเลยเหรอ มันมันมันคือหน้าที่เราใช่ไหมต้องไปล่าง ชิบหายแล้ววิ่งมาบนแล้ว ล่างแตก เออเฮ้อ เราต้องไปกันล่างฉันขอโทษอ่ะ ฉัน มึนเอาวิกเตอร์ไปกันละ ไหนเขาลองดิมันจะสะท้อนอันติเรายังไงวะ ไม่ทันละโอ้โห เอ้าเสียป้อมบนอีก เวรกรรมกลับไปบน เคนโคตรโหดเลยวะ โห เคนมันแบบเวอร์จัดอะโอ้โห เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสโลว์ วิดึงไม่ถึง แปดไปละ ไอ้ไอ้เนี่ย มันก็แปลกๆละ อืมไม่ไหว ดูเลือดยังไม่มา โอ้ Triple Kill ตัวมันรูทนานเหมือนกันนะ เหมือนมอร์กาน่า ต่อไปออกเอ่อ ออกอันนี้แล้วกัน ได้รีได้ฮิลเยอะขึ้นด้วย สกิลสองก็นับเป็นฮิล ได้กันเวทด้วย แต่มังกรนะ หืม โห แม่งสะท้อน skill โคตรนานอะ โกงจัด ไม่ไม่โดน damage ด้วย อยากไปช่วยนะ ขอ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 แจมด้วยดิ มันเดินช้าจังวะเนี่ย เองต้องเจอข้าดาเลียส จะไปไหนแล้ว มานี่ อืม อืม โอ้ยชุบชีวิตอ่ะเฮ้อ กลับไปเกิดบ้านใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเออ กด skill สองไม่ทัน แต่เมื่อกี้ อันติอันติเพื่อนเราใช่ป่ะเราเลยเกิดใหม่ ลาก่อย หนีเสือป่าจระเข้ เอายาวครับจังหวะนี้ยาวบอกเลยยาว <laughs> ฝั่งนู้นมันยอมแล้วอ่ะ กดยอมแล้วมั้งนี่ พอเราแม่งเล่นตึงจัดเลย แต่จริงๆตัวแบกหลักๆมันก็ Mordekaiser แหละ ตัวตัวมันเก่งตัวมันเก่ง แต่ป่าเล่นดีป่าเล่นดีเจนตอนนี้ นี่ เอ็ดลบเมนเก่าไอ้เหี้ย เมนเก่า คอสนิมแล้วยังยังเก่งอยู่ยังแบกอยู่ดู ทำไมสองหมื่นเจ็ดโอ้ my god โคตรแบก แบกจัดแบกจริง